กระหึ่มรังกิเลน เมืองทองจ่อคว้าปราการหลังคู่หูใหม่ลูคัส โรช่า สโมสร เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ด ภายใต้การนำทัพของมาริโอ ยูรอฟสกี้ จำเป็นต้องมีการเสริมทัพครั้งใหญ่ เพื่อไปต่อกรกับเหล่าบรรดาบิ๊กทีมของเมืองไทย เพื่อไล่ล่าแชมป์ในฤดูกาลหน้า ล่าสุดมีรายงานว่าเมืองทองเตรียมคว้านุกูลกิจ ครุฑใหญ่ ปราการหลังจากสุโขทัย เอฟซี ซึ่งเป็นเด็กเก่ากำลังสำคัญของทีม เมื่อฤดูกาล 2019 ก่อนจะย้ายไปสุโขทัย เอฟซี ซึ่งทางเมืองทองต้องการคว้าตัวนุกูลกิจเข้ามายืนผนึกกำลังร่วมกับลูคัส โรช่า เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับเกมรับในฤดูกาล 2021 สำหรับนุกูลกิจ ครุฑใหญ่สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับสุโขทัย เอฟซี โดยเฉพาะเลกแรกที่จารึกสถิติเป็นนักเตะที่เอาชนะการดวลลูกกลางอากาศได้มากที่สุดเป็นอันดับ1ถึง55 ครั้งมากกว่าเอลิส ดอเลาะ ปราการหลังเจ้าของส่วนสูงเกือบ 2 เมตรของการท่าเรือ เอฟซี ที่รั้งอันดับ 2 ทำได้เพียง 46 ครั้ง